ชาทุกชนิดนั้นล้วนมีต้นกำเนิดมาจากต้นชาชนิดเดียวกันที่มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Camellia sinensis ชาชนิดนี้มีต้นกำเนิดในภาคใต้ของจีนเมื่อหลายพันปีก่อน ได้ถูกค้นพบและนำมาเป็นเครื่องดื่ม ชานั้นสามารถแบ่งออกมาได้สองสายพันธุ์หลัก ชาจีน Camellia sinensis var sinensis และชาอัสสัม Camellia sinensis var assamica ชาที่ทุกคนเข้าใจนั้นเป็นพืชที่อยู่ในตระกูลคาเมเลียที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศจีน ถูกเก็บเฉพาะส่วนของยอดอ่อนหรือต้นอ่อนของใบชานำมาแปรรูปด้วยวิธีการตากแห้งนั่นเอง แต่ที่จริงแล้วชามีประวัติศาสตร์มายาวนานกว่า หกพัน ปี โดยมีต้นกำเนิดที่แตกต่างกันไป เริ่มต้นกันที่ประเทศจีนในยุคราชวงศ์ฮั่น เพราะชานั้นถือเป็นพืชที่สามารถหาได้ตามทั่วไปในสมัยนั้น ชาวบ้านจึงมักนำมาเป็นส่วนประกอบของอาหาร หรือนำมาใช้ในการรักษา แต่หลักฐานที่ทำให้เราแน่ใจได้ว่าชามีประวัติมาอย่างยาวนานนั้นก็คือคัมภีร์ชาในยุคราชวงศ์ถัง ที่ถูกรวบรวมข้อมูลและประพันธ์โดยลู่อี้ โดยคัมภีร์นี้ถือเป็นแม่บทและการรวบรวมจุดเริ่มต้นของชาจีนนั่นเอง ต่อมาวัฒนธรรมการดื่มชาถูกส่งต่อไปยังประเทศญี่ปุ่น โดยเริ่มต้นด้วยเมียวเอไซหรือพระเอไซ พระสงฆ์ชาวญี่ปุ่นได้เดินทางไปศึกษาพระพุทธศาสนาที่ภูเขาเทียนไทมณฑลเจ้อเจียงประเทศจีน และเมื่อเดินทางกลับประเทศญี่ปุ่น ก็ได้นำเมล็ดพันธุ์ชากลับมาด้วย จึงเริ่มการเพาะปลูกเป็นที่แรกในเกาะคิวชู พร้อมทั้งมีการบันทึกเรื่องชาเพื่อสุขภาพหรือคิสะโยโจจกิ ที่มีการอธิบายถึงประโยชน์ของชา และวัฒนธรรมการดื่มชานี้ได้เริ่มถูกส่งต่อไปยังประเทศโซนยุโรปในเวลาต่อมา ประเภทของชานั้นสามารถแบ่งออกได้ สาม หลักการดังนี้ หนึ่ง. แกรมแบ่งตามกรรมวิธีในการผลิต สอง. การแบ่งตามแหล่งการเพาะปลูก สาม. การแบ่งตามลักษณะของชา การแบ่งตามกรรมวิธีในการผลิต ประเภทของชาที่แบ่งตามกรรมวิธีการผลิต จะมีความแตกต่างตรงที่ขั้นตอนการบ่มชา เพราะขั้นตอนนี้จะเป็นตัวกำหนดลักษณะของชาที่ผลิต เช่น มีสีแบบไหน มีกลิ่น และรสชาติยังไง นอกจากนี้ในขั้นตอนการบ่มชามักจะมีการนวดคลึง หรือทำให้ใบชาช้ำร่วมด้วย เพื่อให้เอนไซม์ในใบชานั้นเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันกับอากาศ ยิ่งบ่มนานมากแค่ไหนสีของใบชาก็จะยิ่งเข้มมากขึ้น คลอโรฟิลล์ที่อยู่ในใบชาก็จะแตกตัวออกมาเป็นสารแทนนิน ที่ส่งผลให้ชามีรสชาติที่เข้มขึ้น ขมฝาด หากต้องการหยุดปฏิกิริยาออกซิเดชันนี้ เราสามารถหยุดได้โดยใช้ความร้อนจากการคั่วอบ หนึ่ง. ชาที่ไม่ผ่านการบ่มเลย ชาที่ไม่ผ่านการบ่มเลย สังเกตได้ง่ายๆ คือจะมีรสชาติที่ทานง่าย เมื่อชงแล้วเนี่ยจะได้น้ำชาสีใส ซึ่งชนิดของชาที่ไม่ได้ผ่านการบ่มเลยก็คือ ชาขาว ชาเขียวเซนชา และชาเขียวมัทฉะอ่ ชาขาวชาจะใช้ยอดอ่อนที่เพิ่งแตกยอดออกมา แต่ไปตากแห้ง ด้วยการตากแบบธรรมชาติ หรือใช้เครื่องอบทำให้ใบชาแห้ง ซึ่งชาขาวเป็นชาที่มีสีอ่อนมาก มีรสชาติของชาแบบอ่อนๆ หวานเล็กน้อย ทานง่ายกว่าชาประเภทอื่น และชาขาวนับว่าเป็นชาที่มีราคาสูง เพราะต้องใช้ใบชาในปริมาณมากกว่าชาประเภทอื่นๆ จึงจะได้น้ำชาในปริมาณเท่ากัน ชาเขียว ชาเขียว green tea หรือชาเขียวเซนชะ จะได้มาจากการนำยอดใบชาที่ปลูกกลางแจ้ง ไปตากแห้งวดีนำไปอบไอน้ำหรือคั่วในกระทะร้อนวดีนวดใบชาและอบให้แห้งด้วยความร้อน ก็จะได้ใบชาที่มีสีเขียวอยู่ จึงเป็นที่มาของชื่อชาเขียว ซึ่งจะมีกลิ่นหอมสดชื่นคล้ายกลิ่นหญ้า ทานแล้วไม่ขม รสชาติออกไปทางหวาน มีสีเขียวอ่อนใสๆและจะไม่มีการตกตะกอน ชามัทฉะหรือชาเขียวมัทฉะคือชาเขียวชนิดหนึ่ง แต่มีรายละเอียดต่างๆ ที่ซับซ้อนและผลิตยากกว่าชาเขียวเซนชะ ได้มาจากยอดของต้นชาที่ปลูกในร่ม และมีการคลุมไม่ให้ใบชาโดนแสงแดดโดยตรง เพื่อกระตุ้นให้เกิดการผลิตคลอโรฟิลล์ทำให้ใบชามีสีเขียวเข้มและสด จากนั้นจะเก็บยอดใบชาไปอบไอน้ำ เป่าให้ใบชาแห้ง และนำใบชาไปบดเป็นผงละเอียด โดยไม่มีการแยกกาก ซึ่งชามัทฉะจะอยู่ในรูปแบบชาผงบดละเอียด สีเขียวเข้ม รสชาติเข้มข้น มีกลิ่นชาชัด มีความหนาแน่นมากกว่าชาเขียวเซนชะ เมื่อนำไปชงเครื่องดื่มและวางทิ้งไว้ จะทำให้มีการตกตะกอนได้ สอง. ชาที่ผ่านการบ่มกึ่งหนึ่ง ชาอูหลง จัดเป็นชากึ่งบ่ม ได้มาจากการนำยอดชาสดไปผึ่งแดดให้ใบชาคายน้ำนำไปผึ่งต่อในที่ร่ม ที่มีการควบคุมอุณหภูมิและความชื้นอย่างเหมาะสม เขย่าหรือนวดใบชาให้ช้ำ เพื่อให้เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนำใบชาไปผ่านความร้อนเพื่อยุติการบ่มชา จากนั้นนำใบชาไปนวดขึ้นรูปเป็นเม็ดๆ และนำไปอบแห้งลดความชื้นเป็นขั้นตอนสุดท้าย หลังเสร็จสิ้นทุกกระบวนการจะได้น้ำชาอู่หลงที่มีสีเหลืองอมน้ำตาล กลิ่นหอมคล้ายกลิ่นของสมุนไพรดอกไม้ธัญพืช และผลไม้รวมๆกัน รสชาติเข้มข้น มีรสฝาดและขมเล็กน้อย อยู่ตรงกลางระหว่างชาเขียวและชาดำ สาม. ชาที่ผ่านการบ่มอย่างสมบูรณ์ ประเภทของชาที่ผ่านการบ่มอย่างสมบูรณ์คือชาดำและชาแดง โดยชาดำนั้นจะเริ่มจากการนำใบชาไปผึ่งลดความชื้น นวดใบชาให้ช้ำ นำไปบ่มให้เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน ใบชาเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลเข้ม รสชาติและกลิ่นของใบชาเปลี่ยนเป็นสีดำขึ้น นำใบชาไปผ่านความร้อนต่ำ พอใบชาแห้ง จากนั้นก็จะได้ชาดำ ส่วนชาแดงจะใช้ระยะเวลาในการบ่มน้อยกว่า เลยทำให้สีอ่อนกว่าชาดำ ชาดำจะเป็นชาที่มีสีที่เข้มที่สุดคือสีน้ำตาลเข้มจนถึงเกือบดำ มีรสชาติที่เข้มลึกกว่าชาชนิดอื่นๆ และมีปริมาณของคาเฟอีนสูง ผลิตมาจากการใช้ใบชาของต้น Camellia sinensis เหมือนชาขาว ชาเขียว ชามัทฉะ และชาแดง แต่มีระยะเวลาในการบ่มมากที่สุด จึงทำให้ชาดำมีกลิ่นและรสชาติแตกต่างจากชาชนิดอื่น ชาเอิร์ลเกรย์ ชาเอิร์ลเกรย์คือชาผสมหรือชาแต่งกลิ่น เป็นการนำชาดำมาผสมกับน้ำมันมะกรูด เพื่อให้ชามีกลิ่นออกไปทางผลไม้ตระกูลส้ม ซึ่งในปัจจุบันก็มีการปรับสูตรตามความต้องการของผู้ผลิต เช่น การผสมตะไคร้ ส้ม มะนาวเข้าไปแทน การแบ่งตามแหล่งการเพาะปลูก อย่างที่เราเห็นว่ามีชาหลายตัวที่เป็นชาดำเหมือนกัน เป็นพันธุ์ชาชนิดเดียวกัน แต่มีชื่อเรียกที่แตกต่างกัน นั่นเป็นเพราะว่ามีต้นกำเนิดและมีแหล่งเพาะปลูกมาจากคนละประเทศ ซึ่งในแต่ละประเทศก็จะมีชื่อเรียกชาตามเทคนิคการปลูก เก็บใบชา กรรมวิธีการบ่มชาและการปรุงชาต่างกัน หนึ่ง ชาซีลอนหรือชาศรีลังกาจัดอยู่ในกลุ่มของชาดำ เป็นชาดำที่ได้จากใบชาที่มีการเพาะปลูกในประเทศศรีลังกา ซึ่งที่เรียกกันว่าชาซีลอนนั้นเป็นเพราะในสมัยก่อนชาวอังกฤษเรียกศรีลังกาว่าซีลอน ชาซีลอนจะมีรสชาติเข้มข้น นุ่มลึก ในปัจจุบันมักจะนิยมนำไปผสมกลิ่นต่างๆ เพื่อเพิ่มกลิ่น รสชาติ สอง ชาอัสสัม ก็คือ หนึ่ง มีชาดำเช่นกัน แต่จะผลิตจากใบชาที่ปลูกในรัฐอัสสัมของประเทศอินเดียเราจึงเรียกว่าชาอัสสัม ด้วยภูมิประเทศน้ำดินและอากาศส่งผลให้ชาอัสสัมมีกลิ่นหอมหวานที่เป็นเอกลักษณ์ ปัจจุบันนิยมนำไปผสมกับนม เพื่อให้เกิดเป็นชานมขึ้นมา ซึ่งชาอัสสัมก็คือชานมไข่มุกที่เราทานในปัจจุบัน ประโยชน์ของชาชนิดต่างๆ ชา เป็นเครื่องดื่มที่มีประโยชน์สูง อุดมไปด้วยสารต่างๆ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ซึ่งประโยชน์ของชาในภาพรวมมีดังนี้ มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยต่อต้านและยับยั้งการเกิดโรคมะเร็ง ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต และช่วยทำให้กล้ามเนื้อมีประสิทธิภาพมากขึ้น Deflate ช่วยลดภูมิแพ้ ช่วยหลีกเลี่ยงการเกิดโรคภูมิผิวหนัง และลดการเกิดมะเร็งปอด มีกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตบำรุงหัวใจ Facilitates ทานแล้วสดชื่นผ่อนคลาย Fresh ให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้นกว่าเดิม ช่วยดักจับไขมัน ลดคอเลสเตอรอลในร่างกาย Rest ลดและควบคุมระดับน้ำตาลในร่างกาย ช่วยลดอาการปวดศีรษะ บำรุงประสาทและสมอง ช่วยปากชุ่มชื้น ลดการกรดการกระหายน้ำ แก้ร้อนใน ช่วยขับปัสสาวะ ลดอาการบวมน้ำต่างๆ